이해하고 싶어 짐을 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 켰어 꿈에서 나 뻗어 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 내 눈에 건지 패딩 입은 애 같아 아무 빌딩이랑 똑같지 난 그런 어차피 난 열심히 게 바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름 이별에 있는 사람들의 노래를.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ต้องขออภัยด้วยนะครับ เปิดคลิปกันมานะครับ เสียงหายนะฮะเราไม่ได้ทันดูต้องขออภัยด้วยนะพอดีเราล้างรถเสร็จแล้วเราจะมาแนะนำตัวนี้ครับผม เป็นตัวโฟมครับผม แบรนด์ APK นะฮะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ อันนี้เขาไม่ได้สนับสนุนเรานะ เราซื้อเองเลย จะบอกว่าแม่งโคตรดีเลยครับผม ผมสังเกตง่ายเลยตอนผมล้างนะครับผมไม่ได้ถูเลยนะฮะ แค่ฉีดโฟมไปแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับผม ซึ่งมันขจัดฝุ่นเก็บฝุ่นออกได้เยี่ยมเลยครับผม ดูดิครับ แม่งโคตรเงาอ่ะ บอกเลย ไอ้ที่เป็นอยู่ตามซอกตามล้อนะฮะ แม่งออกหมดเลยครับผม โคตรดีเลยฮะ ลองไป ซื้อใช้กันดูนะฮะ ผมแนะนำมาผมหาตัวนี้อยู่มาตั้งนานแล้วแหละ มันน่าจะมีหลายแบรนด์อยู่ แต่ผมลองใช้ตัวนี้ดูครับ APK ครับผม โฟมแวตนะฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เขาไว้ให้แล้วกัน ถามดีไหมมันดีมากเลยครับ มันประหยัดพลังงานในการล้างรถของเรามากบอกเลย แล้วก็ผมล้างรถเสร็จแล้วนะฮะผมก็ลงแว็กอะไรนิดนึง เพิ่มความเงานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ วันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวนะคือรีวิวของรถของตัวเราเองเนี่ยแหละครับผมพอดีเราไม่ได้ไปไหนนะครับ จะมีพี่กับน้องถามมาว่าเราใช้รถตัวไหนในการออกทริปนะครับจะเกริ่นก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ 500X นะครับผม มันขับมันอยู่แล้วแหละ แต่คือเราอยากได้ตัวนี้ไงน้องเฉาก๊วยเลยเกิดนะแต่ก่อนจะเป็นตีใหญ่นะ <laughs> ตอนนี้จะเป็นเฉาก๊วยแล้วเป็นสีดำนะครับผม จะเป็นตัวนี้เป็น XADV ปี 2021 นะครับผมสีดำนะฮะแล้วออกมาได้ประมาณ7 เดือนแล้วแหละ ออกทริปกันมาประมาณ2ทริปแล้วไกลๆก็ไปมาแล้วนะครับผมขับสบายฮะ ตัวนี้เป็นไฟ DLR นะครับผมตัวนี้ Daylight Running Time นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเหมือนว่า <coughs> อยู่ในที่สว่างตัวนี้จะติดแต่ในอยู่ที่มืดจะมีไฟอีกตัวหนึ่งติดขึ้นมานะฮะลองดูนะฮะผมให้ดู อีกตัวนึงจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดอยู่ในที่มืดนะครับผมแต่ถ้าอยู่ในที่สว่างจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอ LED นะครับมีสีมาดูที่หน้าจอเราได้เลย หน้าจอของเรา จะมีระบบข้อมูล ให้เกือบครบนะฮะ
มันเป็นแนว
ไม่เห็นไม่เป็นไร
โอเค
ของเรามันจะมีโหมดอยู่ประมาณ5โหมด standard นะครับผมโหมด rain โหมด gravel นะครับไว้ลุยนะครับโหมด user สามารถปรับเองได้แล้วก็โหมดสปอร์ตนะฮะโหมดสปอร์ตนี่ torque มาแรงมากครับผมเหมือนรถขับเกียร์ธรรมดาครับจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ DCT นะฮะตัวนี้ โอเค วิ่งไป 14,000 กว่าโลแล้ว ตัวปรับหน้าจอนะฮะเดี๋ยวเราไปอธิบายกันอีกทีนะหน้าจอของเราเรามีตัวปรับอยู่เหมือนกันนะครับผมที่เราตั้งไว้ก็เหมือนว่าดูวัดน้ำวัดแบตนะครับผมหรือจะจับทริปนะฮะทริป A ทริป B สามารถคำนวณได้หมดเลยครับอยู่ที่คนจะตั้งเลยกันว่าจะตั้งเป็นอะไรบ้าง มีระบบ traction control นะครับ ส่วนชิวหน้ามาดูชิวหน้ากัน ชิวหน้าตรงนี้ครับชิวหน้าเราจะปรับได้5ระดับนะครับชิวหน้านะครับนี่ครับ อันนี้คือเราตั้งไว้อยู่ที่ระดับ4นี่5อันนี้คือสูงสุด สูงสุดจะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนต่ำสุดนะฮะจะเป็นประมาณนี้ ต่ำสุด อึ๊บ เนี่ย คือมุมต่ำสุดนะครับผมของ XADV นะฮะ เราจะส่วนใหญ่จะปรับอยู่ที่ระดับ4นี่ประมาณนี้ ตัดลมพอดี ระบบเบรกนะฮะ เป็นปั๊มคู่นะฮะผมสองข้างเลย4 pot นี่นะครับผม ปั๊มคู่4 pot นะฮะของนิชิน นะฮะตัวนี้ ยางหน้าจะอยู่ที่120นะครับผม ส่วนล้ออยู่ที่ขอบ17ระบายอากาศด้วยน้ำนะครับผมเป็นมีหม้อน้ำอยู่ ขับสบายครับผมไม่ต้องกลัวเลย ส่วนสีเป็นสีดำนะครับผมดำเงานะฮะ ก็จะมีข้อเสียหน่อยนิดนึงตรงที่ว่า มันจะมีรอยขนแมวเยอะนะฮะถ้าไม่ได้เคลือบแก้วนะครับผม ส่วน ถามว่าต่างกับตัวเดิมไหมนะจากที่เคยได้ยินมานะฮะตรงพักเท้านะครับตรงนี้โทษนะครับผมตรงนี้นะฮะจะเล็กกว่าตัวเดิมตัวเก่านะครับตัวปีเก่าตรงนี้เขาจะกว้างกว่านะฮะ ที่พักเท้าก็ทำแบบเก็บดูสวยงามครับที่พักเท้า นี่นะครับผมที่พักเท้า อันนี้ติดกล่องหลังอะไรเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนยางหลังก่อน ยางหลังจะอยู่ที่ ยางขนาด160นะฮะส่วนล้อนะฮะอยู่ที่ขอบ15นะครับผม โอเค มาดูอันนี้เป็นปั๊มดิสเบรกนะครับผม ปั๊มเดี่ยวนะครับ ความสูง ผมสูง165นะฮะก็ไม่บันเล่นะฮะอยู่ที่ปลายนิ้วโป้งพอดี เต็มนิ้วโป้งพอดีนะครับผมสามารถพยุงอยู่ได้อยู่นะครับ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่13 ลิตร 13.2 อ่ะตี53เลยทุ่นๆไป แต่วิ่งได้ประมาณ300 โลได้ครับผมได้เลยแหละ ส่วนตัวนี้จะมีปุ่มอยู่นะครับผมเติมน้ำมัน นี่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยลองเปิดดูปุ๊บ สะดวกสบายครับผมไม่ต้องลงจากรถนะฮะส่วนกล่องหลังไอ้ตัวเบาะหลังเบาะใต้ตูดเรานะครับผม กดปุ๊บ ตอนที่เขาขายตอนแรกนะที่เขาโฆษณานะฮะคือ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะฮะจะความจุจะใหญ่กว่าของตัวเดิมนะฮะแต่นะครับผมลองดูแล้วนะฮะ เก็บได้จริงครับแต่ต้องเป็นหมวกทรงแบบกลมๆหน่อยแต่ถ้ามีเหลี่ยมอะไรเงี้ยเก็บไม่ได้เลยครับผมตัวนี้ ความจุใส่หมวกกันน็อกได้ไหมถามได้ฮะแต่ต้องเป็นแบบทรงกลมๆครับ ใต้เบาะนะฮะมีที่ชาร์จ USB อยู่นะครับเป็น Type C แต่ต้องซื้อตัวแปลงนะฮะตัวแปลงมาเสียบตัวนี้ถึงจะชาร์จได้ชาร์จเร็วอยู่ไหมชาร์จเร็วอยู่ครับใช้ได้เลย คร่าวๆครับของตัว XADV 750 ปี 2021 นี้นะครับผม ส่วนaccessory ตัวที่เราทำอะไรไปบ้างแล้วนะฮะที่เราติดนะครับเป็นตัวนี้ครับผม เป็นตัวยึดโทรศัพท์ครับยึดโทรศัพท์ของ Sintop นะฮะ ถามสั่นมากไหมก็สั่นอยู่แต่สั่นเหมือนว่าตามธรรมชาติของเขาอะครับ สามารถวิ่งได้105 150ยังได้อยู่ครับผม ใช้ได้เลยแหละถูกด้วย แต่ถามว่าของพวก Quad Lock ดีกว่าไหม Quad Lock ดีกว่าครับเพราะเขามีการสะเทือนของเขาครับแต่ราคาก็จะสูงขึ้นนะฮะ กระจกเป็นกระจกสำเนานะฮะง่ายๆคือของปลอมนะครับ ของนโปเลียนนะครับยี่ห้อนโปเลียนก้านจะสั้นครับ ผมซื้อรถมาก็เปลี่ยนกระจกก่อนเลยครับผมก้านสั้นผมชอบครับมุดง่ายฮะ นี่นะครับทรงสวยครับคนถามเยอะครับกระจกผมใช้ของอะไรฮะจะบอกว่าไป search Shopee Lazada ได้เลยครับกับกระจกทรงนโปเลียนครับผม สวยงามครับ การ์ดแฮนด์เขามีมาให้อยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม เป็นตัวสวิตช์ปิดเปิดไฟโปรเจคเตอร์ผมติดมาจากร้านขวัญนะครับผมขวัญมอเตอร์ซาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะมาดูโปรเจคเตอร์ด้านหน้ากัน ครับผมเดี๋ยวโบกมือเรียกครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ขนาด 55 วัตต์นะฮะ นี่ สองข้าง เป็นไฟโปรเจคเตอร์สองข้างนะครับ 55 วัตต์ ถามสว่างไหมสว่างครับสว่างเลยฮะใช้ได้เลย แล้วก็มาด้านนี้จะเป็น ที่ใส่แก้วนะฮะ เพื่อความสะดวกสบายของเรานะฮะเป็นที่ใส่แก้วของ Motowolf นะฮะเรา ซื้อมาอยู่ที่ประมาณ มันซื้อมาจาก Lazada นะฮะจาก100 กว่าบาทนะฮะเหลือประมาณไม่ถึง100แล้วแต่ราคาตอนนี้เขาลดนะฮะซื้อมาติดได้ครับผม แน่นอยู่ไม่ปลิวครับ นี่ครับเลื่อนได้ปึ๊บปึ๊บ crash bar นี่ครับ crash bar ตัวนี้นะครับผมของตรงรุ่นมันมีแต่มันแพงครับผมใช้ของตัวนี้ ถามดีไหมมันดีครับทรงสวยเข้ารูปของเขาเลย มันเป็นของแบรนด์โมโตPower Moto ครับผมตัวนี้ ราคาไม่ถึงหมื่นครับลองไปติดต่อดูได้ครับ Power Moto ครับผม ตุ้มสไลด์กันล้มจะเป็นของ Motowolf นะครับผม นี่ครับ อันเล็ก99อันใหญ่199ติดสองข้างนะฮะ นั่นแมวครับผมไม่มีประโยชน์ ส่วนตรงนี้ครับตรงนี้เราจะมีลิ้นเราสั่งมาจากนอกแต่เห็นว่าประเทศไทยตอนนี้เริ่มมีคนทำแล้วครับเป็นตัวกันดีดน้ำครับผมพวกกันดีดบางโคลนกันดีดเข้าหม้อน้ำของเขาอะฮะ โอเค ไม่ถึง500ประมาณนั้น ส่วน ตีนเป็ดเราก็มีตีนเป็ดโทษนะครับตีนเป็ดของ SRC ครับผม ตีนเป็ดเป็นของ SRC นะครับก็เหมือนว่าถ้าเกิดเรามันจะเพิ่มความสูงขึ้นมานิดนึงเผื่อเราไปดินจมๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้ อันนั้นนี่นะครับผมก็คือตัวนี้เป็น ปี๊บ45 ลิตรนะฮะติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อย เพิ่มประสบการณ์ชีวิตนะฮะ ส่วนถาดนะเป็นถาดของ SRC ครับถาดล่าง เราต้องมีถาดก่อนครับตะแกรงเพื่อจะยึดกล่องนะฮะ เป็นถาดล่างของ SRC เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ ส่วนล่าสุดที่เราไปน่านนะครับผมจะเป็นตัวติดตัวกล่องหลังนะครับผมปี๊บข้างนะครับผมจะความจุอยู่ที่33 ลิตรนะฮะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ดู ของต่อ Adventure นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูข้างหนึ่ง นี่ เป็นปี๊บขนาด 33 ลิตรนะครับ แต่ขนาดจะอยู่เหมือนว่าทรงเขาอ่ะจะเป็นขนาด 38 ลิตรนะครับ แต่เขาย่อทำแบบสามารถ adapt ได้นะฮะเขาทำอยู่ประมาณ 33 ลิตรนะครับ เป็นแบบปลดไว้นะฮะ ถามถึกไหมโคตรถึกนะเวลาเราไปออกทริปนะฮะเราจะไว้นั่งนะครับผมตัวนี้หรือไว้วางของก็ได้นะครับ ถามนี่ครับ ลองติดต่อดูได้ครับ ต่อ Adventure นะฮะตัวนี้ โอเค มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวดูก่อน รอบๆรถก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนนั้นแมว2ตัวนะฮะไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมมันนี่กับฟันนี่นะฮะ เรามาสรุปกันดีกว่า ก็รถคันนี้นะฮะก็สามารถออกทริปได้ไหมออกทริปได้ครับ ถามว่าลุยได้ไหมลุยได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะรถจะมีขนาดเตี้ย ไม่เตี้ยมากแต่ลุยได้ครับผม ความเร็ว top speed ไหมเราเคยทำเต็มที่ก็150 160ถามว่าได้ไหมได้อยู่ครับผม ความนั่งสบายนั่งสบายไหมลองถามคนซ้อน
นั่งสบาย
นั่งสบายนะครับผมนั่งสบายยังไงลองอธิบาย feeling นั่งแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยนะครับ
ไม่เจ็บตูด
ไม่เจ็บตูดด้วย
ใช้ระยะเวลานั่งได้นานกว่า
ครับผม
500X
ก็สบายครับเพราะฐานเขากว้างครับฐานเบาะเขากว้างมากครับตรงนี้ ขับสบายครับ ส่วนตอนนี้ของตัวปีใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเขามาแล้วนะฮะของปี 2022 แล้วเห็นว่าเป็นสีดำด้านนะฮะส่วน rate ผ่อนยังไงลอง search ดูเอาเลยกันครับอันนี้เรา มารีวิวคร่าวๆแค่นั้นเอง
ไปแล้วแมว
แมว
แมว
โอเคนั้นเดี๋ยววันนี้เราแค่นี้ก่อนเลยกันนะฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมบอกมาเดี๋ยวพาเที่ยวครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปไหนต่อคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.